สตงสตาร์ทเลยครับ Broken อ๋อ มันชื่อ Broken หมดเลยนะ แต่มัน Broken คนละแบบ อันนี้ Broken สามแปดเก้านี่คืออะไร จะพังแล้วเหรอ มา เฮ้ย เก้าร้อยไมล์เดี๋ยวก่อนต้อง teleport teleport ไปที่ โอ้โห อันนี้ อันนี้ยาก อันนี้ยาก <laughs> เอาใหม่ ไอ้นั่นมันเมืองนั้นไปยากแน่เลย ใช่วะ ไปที่ จำได้ว่าไอ้นี่มันไปยากนะ นั่นไง ไม่ได้ไม่ได้
เอาใกล้ๆก็ได้
เออ ต้องรับ รับใหม่ คือเมืองนี้ผมจำได้ว่าไอ้เมืองนี้มัน มันไม่มี teleport Broken เมืองนี้มีวะ เออ มี อันนี้มี เอ่อ อันนี้ฮะ ไปที่ Great Fall teleport ไป Great Fall ปั๊บ เข้าให้ โย่ ไกลไหม นิดนิดเองนะ
หน่อยเดียว
เออหือ เปิดไฟหรือยัง เปิดแล้ว โอ้โห เฮ้ย เลี้ยวยากจริง
เหมือนรถมันหนักๆไหม
อืม ใช่ โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเผา เออ ออกตัวช้านะ
ใช่ ผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนรถหนักๆเลยไม่รู้
อืม เนี่ยตั้ง cruise control ไว้เลย ร้อยไปก่อนเลย cruise control ร้อย เอานั่นก็เลี้ยว นี่ก็เลี้ยว เฮ้ย <laughs> เลี้ยวเหมือนกันอีก ไอ้เราอยู่ผิดเลนว่ะ อย่าบอกว่านายจะเลี้ยวเข้ามาด้วย
ครับ
ไปละ ไอ้นั่นจะเลี้ยวด้วยละ รีบไปก่อนมันเลี้ยวดีกว่า เอ้ย แล้วก็เลี้ยวต่อเลยเหรอวะเนี่ย ยาว เดี๋ยวเราไปรับเนี่ยก็ยาวกว่านี้อีกดิ
ยาวครับ
โอ้ย เปิดกระจกเลยละกัน อือหือ โค้งเกิน ไฟแดง ฝ่าเลยละกัน
เหมือนเหมือนเลี้ยวยากไหมคุณวิทย์เหมือนนั่งไหม
ใช่ครับ เหมือนในเนี่ย เหมือนไอ้ Kenworth ดับเบิลยู เก้าร้อย คล้ายๆกัน ไอ้ล้อเพลาล้อหน้ากับไอ้เพลาล้อหลังครับ มันห่างกันเยอะ ช่วงมันยาวนะ
ใช่ช่วงวิญญาณ
แหมเครื่องมันดีด ตึงตึงตึงเลย เรารับงานอันนี้น่ะ เออ อืมร้อยห้าสิบเอ็ดไมล์นะ น้ำหนักสามหมื่นสี่ เป็นพ่วง อือหือ
เอาคันเขียวไปด้วยเลย
<laughs> ไอ้นี่แหละลากไปด้วยเหรอ มียิงหมุดไหม ยิงหมุดใส่เลย นี่ต้องตีวงแน่เลย นั่นแหละ ใช่ละ ตำแหน่งนี้เหมือนจะเคยมาลาก เหมือนเดิมเลย มองไม่เห็นละท้ายแล้ว อ๋อ หัววันโว
ยาวจัด
<laughs> นี่ไง ออกไปก็ได้แล้วหนึ่งทีละแกรกอ๋อหือ อืม ก็เหมือนมันลากรถคันหนึ่งนะ
<laughs>
โอ้อันนี้มันเป็น เหมือนมันเป็นรถเอาไว้ลากรถ
มองไม่เห็นหางเลยอะ
ใช่ อารมณ์เหมือนนั่นเลย ไอ้เคนเวิร์ด โอ้ เฮ้ย เฮ้ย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  ออกได้เหรอ
ปัญหาเกิด
<laughs> ยาวไปไหน อุ้ยเดี๋ยวก่อนมันกี่พ่วงเนี่ย <laughs> สวยแล้ว อ๋อ หางมันสองพ่วงใช่ไหมโอเค อุ้ยมันมันหักเหมือนได้เลยว่ะ มันเป็นเหมือนพ่วงสองตอนว่ะ
ใช่
อืม ได้ป่าวะ
เหมือนเหมือนผมวิ่งกับคุณนนท์ลากถังน้ำมันเมื่อวาน
อืม
เบี้ยวอย่างนี้แหละ
อืม น่าจะได้นะ แหม นี่ก็ ถังเหล็กนี่ก็เกะกะเหลือเกิน น่าจะได้ โอเค ไม่โดนละ
Mission complete
yes เหมือนเราลากกระบองสองท่อนมา อือหือ ยาวเลยครับ ต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือเปล่าวะเปิดไฟเลี้ยวขวาไม่ยอมแล้วเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายให้มัน ไม่ยอมทั้งคู่เลย ทั้งขวาทั้งซ้าย
ขนาดตำรวจยังไม่เข้าใจประชาชนจะเข้าใจเหรอครับ
<laughs>
<laughs> แล้วตำรวจยังขับผ่านเลย
โอ้
ยังเมิน
ตำรวจก็ไม่ยอมเออ อ่ะติดเราแล้วล่ะอย่างนั้นอ่ะ <laughs> สวยแล้ว ไม่ติดเป็นลูกโซ่แล้ว อ๋อ
โอ้ยาวจัด
ไปได้ไหมเนี่ยไม่ยังไม่ครบไม่ครบวงล้อวงเลี้ยวเลย โอเค
คุณ คุณตำรวจก็ยังจะไปซ้ายอีกเนาะ
เออจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเหมือนเราซะด้วย อ้าว เอาละสิตำรวจ ไปตำรวจ <laughs> ตำรวจ
<laughs>
โอ้โหเดี๋ยวไฟแรงออก แหมไปคนเดียวเลยนะ
พอเราออกปุ๊บโดนปรับ
อุ้ยอุ้ย ใช่ อ่านั่นเลย ยาวเลยงี้ยาวเลย แบบนี้ละยาวล่ะ แค่ไฟแดงแรกก็เหนื่อยแล้วรถเยอะขนาดนี้ อันนี้ผ่านตลอดแน่ๆ
ออลลี่ออลลี่
ใช่ ชัวร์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 
โอ้ดูหางดิโอ้ย
<laughs> ยาวไปไหนโอ้ย โอ้ โอ้เหยียบไม่ค่อยขึ้นมานะหนักจัดเลยวะ แต่มันก็ไม่หนักมากนะ น้ำหนักสามหมื่นสี่ทำไมมันดูเหมือนหนักจังวะ
ได้
แปลกๆแล้วแปลกๆ
<laughs> แค่แค่ยังไม่ลากก็รู้สึกว่ารถมันหนัก
อืม มันหนักแปลกๆเลยนะ
ต้องใส่เครื่องมือ
อันนี้ใช้เอ่อเครื่องยนต์หกร้อยห้าแรงม้า สิบแปดสปีด ปื๊ด ไม่ค่อยขึ้นว่ะ โอ้โห มันฉิวเลยว่ะ
ดับเพลิงยังยังแซง
<laughs>
เหยียบทีออกไปไกลเลย
โอ้ ทำไมจอเรามันควันดำงี้วะ ผมไปลงอะไรอะอะไร realistic อะไรอะไรสักอย่างอะ โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วกัน ควันดำงี้ไม่มีใครเห็นหรอก สงสัยแบบ พี เอ็ม อะ realistic มา พี เอ็ม โอ้ไฟก็ไม่เห็น
โอ้โหมองไม่เห็นเลยอ่ะ
<laughs> รถอยู่ไหนเนี่ย เอา เฮ้ย เลี้ยวแล้วนะ ไม่รู้เห็นรถแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ถูกเส้นไหมเนี่ย โอ้ยเห็นนิดเดียว เห็นเงาลางๆ เออ มุมนี้ดีกว่า เอาหน้ารถเลยแล้วกัน โอ้โห พี เอ็ม ลงว่ะ
ไปเผาอ้อยป่ะเนี่ย
<laughs> โอ้โห ไฟเลยเนี่ย
โอ้โหขนาดรถรถยังมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เออ ไม่รู้ไฟอะไร ไฟแดง <laughs> เฮ้ย รถไฟมา เดี๋ยว โอ้วันนี้จะงานเข้ารถไฟมาเนี่ย โอ้โห พี เอ็ม อ่ะ
โอ้หนาจัด
ไหน โอ้โห มาคันเดียวด้วยไม่มีใครเลย ไปพวกเรา Let's go มีรถไหมเนี่ย
มาขนาดนี้ก็ไม่น่าจะมี
<laughs> โอ้ไม่เห็นเลยอะ อ๋อ แดงนะเอ้ยนี่เขียวว่ะ อืม เหมือนมันหนักหนักเกินความจริงหรือเปล่านะมันเหมือนมันเหยียบไม่ขึ้น
เนาะ
อืม
ผมวิ่งผมก็รู้สึกเหมือนกันนะ
เออ โอเค เริ่มเบาบางแล้ว
ไม่ได้หนักพ่วงหรอกน่าจะหนักรถ
เออว่ะ ต้องใส่สี่พันละมั้งเงี้ย
จัดไป
<laughs> ฉิวเลยสี่พันฉิวแน่นอน เสียงก็ไม่ไม่ดังเท่าไหร่นะ
ใช่กำลังดี
เออ โอ้นี่เป็นเป็นไฟหน้ารถเหรอวะเนี่ย
คุณจะดูข้างข้างนอกก็ <laughs> แอบไวอยู่นะ
อืม อื้อหือ เลี้ยวเร็วหลุดแน่นอนนะคันนี้
นี่หกสิบไมล์ก็นี่จะจะเหยียบจะร้อยแล้วนะ
<laughs> ใช่หกสิบไมล์ คือห้าห้าสิบหกนี่ก็คือเก้าสิบแล้ว อ้าว
ขับเล่น
อ๋อ ใช้ได้อยู่อย่างนี้ใช้ได้ แต่เวลาถอยอย่างนี้มันก็จะเป็นแบบ เป็นแบบพ่วงแปะหมดเลยนะ มันมันไม่มีถอยหลังใช่ไหม เวลาจอดเนี่ย
ๆใช่ ผมว่าน่าจะ น่าจะจอดขั้นสองอ่ะ
อืม
ยิงยิงตรงอย่างเดียว
ใช่ อ๋อ เครื่องมันเริ่มติดว่ะ โอ้โห สว่าง
<laughs>
อันนี้คือมืดหมดเลยนะ ไม่มีไฟ มีแต่ไฟของเราเนี่ย
น่าจะเป็นหลอดไฟซีนอน มันแทงเข้าไปในตา
<laughs> เออ มันจ้าซะเหลือเกิน มีด่านตาช่างอีกแล้ว ไฟแดงนั่นไง ไม่น่าทัก มันเข้านี้แต่ว่าด่าน
นี่
เออนี้นะ
เขาบอกเลี้ยวซ้ายออลลี่
อ๋อ
ผมเล่นคนเดียวอะผมชอบลืมเข้าด่านด่านตาช่างนะ
อ๋อ <laughs>
เพลินมันเพลิน
อ๋อขับเลยตลอด
ขับเลย
โอ้ อันนี้เราเข้าถูกทางไหมเนี่ยคือมันต้องเข้าฝั่งนี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะ
น่าจะใช่แหละเพราะเข้ามาแล้ว
<laughs> ไม่มีไม่มีลูกศรไม่มีป้าย stop อะไรเลย ไม่รู้ฝั่งไหนถูกไอ้นี่ไงเออ stop เออแสดงว่าถูกก็แหละ โหมืดไปไหนนะ
มืดจัดเลยอ่ะ
อืม ต้องนอนไหมเนี่ย เวลานอนอีกสองชั่วโมงนะถึงในสี่สิบสองนาทีโอเค ไม่ต้องนอน ส่วนงาน งานอีกสามชั่วโมงโอ้โหชิลเลย ส่งทันแน่นอน
อุ้ยเสียงใครหาว
<laughs> ไอ้คนขับมันหาวแล้ว คนขับเลือกเป็นผู้หญิงนะแต่เสียงหาวเป็นผู้ชาย อืม
โอ้ยบรรยากาศอย่างแจ๋ว
<laughs> เงียบสงัด เออหือห้าทุ่มนะวิ่งทีไรละสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละ
นะ ไม่ค่อยเห็นเช้าเท่าไหร่เลยเวลาวิ่งอะ
เออ บางทีแบบอ่า
เวลาจะเห็น เวลาจะเห็นจะวิ่งเช้าๆก็ คุยกันแป๊บๆอ้าวมืดแล้ว
อืม ใช่ วันนั้นโอ้โหดีเว้ยโอ้ยมาเข้าเข้ามาเที่ยงพอดีเลย ได้ออกเที่ยงแล้ววันนี้เออแต่งรถไปแต่งรถมาเรียบร้อยเที่ยงคืนเหมือนเดิม
<laughs> โอ้ยบรรยากาศแจ๋วมากเลย
เออ สุดเลยครับ ถนนก็ไม่มีไฟเลยนะเนี่ย ตึบเลยนะ เรียบร้อยเลย กระจกหลังมาสว่างอะเนี่ยกระจกข้างนี่รู้สึกว่า เอ ไอ นะกระจก เอ ไอ สว่างเลย หน้ารถนี่มืดตึ๊บ โอ้โหอันนี้มันเข้าทุ่งเหรอวะเนี่ย ทุ่งเหรอวะ วิ
ทุ่งทุ่ง
อืดเหยียบไม่ขึ้น
หาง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 
<laughs>
เข้าทุ่ง
โอ้เหยียบแล้วฮะถางนี่เหยียบหญ้าแล้ว ต้นข้าวแล้วนะ อ๋อเนี่ย เข้ามาแลน อืม ชนบทชนบท
<laughs> ทำไมทำไมเจ้าของฟาร์มไม่ไม่ให้ผมเอารถไปส่งให้ที่อู่ก็ได้ซ่อมล้อหน้าครับ ต้องกลับมา
เออ เพื่ออะไรต้องเรียกรถมารถไล่รถทีหนึ่ง เออนี่ไงโอ้มาจอดข้างหน้าเลยเหรอ นี่เรียกว่าจอดไม่คิดเลยนะ กดปุ๊บนี่จอดตรงนี้เลย
ใช่ ก็บอกว่าถ้าถ้าเป็นหัวข้อบนน่าจะถอยลำบาก
เออ เออ นั่นแหละ ดึงเบรกมือซะสิ อ๋อถ่ายรูปเลย นี่ไงทริปแรกของวันนี้ <laughs> รถแบบแต่งแค่สีพอเดิมๆกลัวเด้ง เอาสีไหนดีฮะ มืดๆไหมหรือสว่างสว่าง โหล้อมันเงาแวบเลยว่ะ ยางมันเงาจริง
ไอ้ที่ขัดแบบเดียวกับที่ไปขัดรองเท้านันยางก็เหมือน
อืม
<laughs> สมัยเรียนก็เนี่ยเลื่อมๆอย่างนี้เลย
มันเงา <laughs> เอออ่ะนี่ถ่ายรูป อืม ไปหนึ่งทีสิ ส่ง เนี่ย เรียบร้อย นี่คือ ได้คะแนนแล้ว ของของคุณนุกส่งเท่าไหร่นะวิ่งเยอะอะรอบแรกเนี่ย
ยังไม่ถึงหมายเลยครับ
<laughs> เรียบร้อยก่อนใช่ไหม
ผมกด กดงานแรกก็พันแปดร้อยไมล์เอ้พันแปดร้อยกิ้โลเลยครับ
โอ มันก็โหดเกินไป เออมันเป็นไอ้นี่มันชื่อว่าไอ้นี่มั้งเอ่ออะไรนะ tow tow truck ใช่ไหม tow truck มันเหมือนไอ้นี่แหละเป็นรถที่เอาไว้ลากรถอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ใช่ น่าจะใช่นะ
อืม คันนี้ความจริงแรงม้าต้องต้องเยอะมากนะ
ไปแต่งอีกรอบนึง
เพราะมันเอาไปลากรถที่มันมันแบบ ลากมาแล้วรถรถเสียกลางทางอ่ะ แล้วเราต้องไปลากเขาต่อไง มันก็ต้องเป็นแบบพ่วงของเขาแล้วต้องเป็นหัวเขาอีกไงมันจะหนักหนักทั้ง cargo แล้วก็หนักทั้งรถเขาด้วยมันรวมกันใช่ไหมต้องไปลากรวมมาทีเดียว
ใช่
โอเค
ต้องแต่งอีกสักรอบ